สำหรับฟุตบอลถ้วยเอเชียถ้วยใหญ่สุดห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงนะครับ วันนี้แข่งครับหนึ่งเดียวจากประเทศไทยใน AFC Champions League Elite ครับ บุรีรัมย์ครับไปเยือนทางด้าน เอฟ ซี โซยอดทีมจากเกาหลีใต้นะครับ วันนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าก่อนเกมการแข่งขันจะเริ่มขึ้นก่อนหน้านี้เนี่ยโอ้โหกระแสแรงข่าวเดือดแล้วครับ ทางด้านของซุปเปอร์สตาร์อย่างเจสซี่ลินการ์ดนะครับ อดีตนักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดอดีตนักเตะทีมชาติอังกฤษพรีเมียร์ลีกอังกฤษผ่านมาแทบจะทุกเวทีอยู่แล้วนะครับสำหรับเจสซี่ลินการ์ดแน่นอนครับอดีตดาวเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเวสต์แฮมยูไนเต็ดนอตติงแฮมฟอเรสต์เนี่ยนะครับต้องบอกเลยครับว่าออกอาการเดือดก่อนเกมที่จะเจอกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดแล้วครับเพราะว่าพวกเขาเนี่ยก็มีเกมในลีกนะครับของเกาหลีใต้อยู่นะฮะคือต้องบอกว่าเกมในลีกเกาหลีใต้เนี่ยก็ไม่ใช่ง่ายๆนะอย่างเดือดอย่างโหดเช่นเดียวกันนะครับแล้วก็ เอฟ ซี โซเนี่ยลงสนามไปแล้ว สามสิบเอ็ด เกมครับมี สี่สิบสี่ แต้มนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยเพิ่งจะเสมอกับชุนบุกฮุนไดมอเตอร์มา หนึ่งหนึ่ง นะครับมี สี่สิบสี่ แต้มก็ตามผู้นำเนี่ยค่อนข้างเยอะนะ หกสิบเจ็ด คะแนนนะครับทีนี้ครับเจสซี่ลินการ์ดต้องบอกว่าแสดงอาการไม่พอใจแล้วครับเวลาที่ถูกเปลี่ยนตัวออกนะครับแต่ว่ามันเป็นเกมก่อนหน้านั้นซึ่งเหตุการณ์นี้ครับเกิดในเกมที่กังวอนเนี่ยนะครับเปิดบ้านเฉือนชนะ เอฟ ซี โซลแล้วครับไปสามประตูต่อสองแล้วครับซึ่งข่าวนี้นะครับสื่อเกาหลีใต้เนี่ยก็เล่นข่าวกันเยอะเลยนะครับว่าผลการแข่งขันก็ไม่ได้นะครับพฤติกรรมของเจสซี่ลินการ์ดอดีตแนวรุกทีมชาติอังกฤษออกอาการหัวเสียนะครับเตะขวดน้ำกระจายเรียกได้ว่าเดือดแล้วครับซึ่งมันก็เกิดขึ้นในเดือนนี้นะก็ต้องมารอดูว่ามันจะส่งผลขนาดไหนนะครับคือนักเตะอย่างเจสซี่ลินการ์ดเนี่ยออกสตาร์ทเป็นตัวจริงไงแต่สุดท้ายเกมไม่ดีขึ้นเขาก็ต้องเปลี่ยนตัวออกนะครับแต่ทางด้านของโค้ชเนี่ยก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์หลังเกมนะครับว่าไอ้ประเด็นตรงนี้ไม่น่าที่จะเป็นปัญหาเรียกได้ว่าปกป้องเจสซี่ลินการ์ดละนะครับเพราะว่าเดี๋ยวต้องใช้ในรายการเอเชียเขาก็บอกกันนะครับว่าเสียดายที่อาจจะไม่ได้ชนะในเกมก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับแต่ว่านักเตะทุกคนเนี่ยนะครับเวลาที่ลงสนามไปแล้วเนี่ยถูกเปลี่ยนตัวออกเนี่ยมันก็ไม่พอใจอยู่แล้วนะครับทุกคนอยากจะเล่นเต็ม เก้าสิบ นาทีนี่คือ passion นี่คือทัศนคติของนักกีฬาอาชีพแต่ทำไมถึงต้องเปลี่ยนตัวเพราะว่าต้องการผู้เล่นแบบ fast type นะครับหรือวิ่งเร็วสาย speed มากกว่านี้ก็เลยต้องมีการเปลี่ยนแปลงนะครับแต่ว่าสุดท้ายแล้วเดี๋ยวคงไปประชุมทีมกันนะครับเพราะว่าวันนี้จะต้องเจอกับทางด้านยอดทีมจากประเทศไทยนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนะครับแต่ว่าเอาตามตรงนะเกาหลีใต้เนี่ยถ้าจัดเต็มยังไงก็โหดนะครับตอนนี้ทาง เอฟ ซี โซก็มีผู้เล่นต่างชาติเนี่ยเจสซี่ลินการ์ดนะครับมีกองหน้านะครับจากต่างชาติตูนิเซียอย่างเงี้ยครับอยู่ที่ว่าจะเลือกใช้แบบไหนอย่างไรมากกว่ากันแต่ว่าเขาไม่ได้ใช้โควต้าแบบโอ้โห ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่า เก้า สิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนอาทีมจากไทยนะครับเขาก็จะใช้ประมาณสัก สามสี่ คนเท่านั้นนะครับแต่ทางด้านของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดีกว่าถ้าพูดถึงบุรีรัมย์แล้วเนี่ยตอนนี้ก็คือ top team ที่ใช้ตัวนักเตะต่างชาติเนี่ยแทบจะครบ สิบเอ็ด ตัวก็มีแค่สุพนัทเหมือนตาที่ลงสนามเนี่ยนะครับเป็นหนึ่งเดียวจากไทยใน เอ เอฟ ซี Champions League Elite แต่คราวนี้พอสุพนัทเจ็บนะครับจะเอาใครลงมาเล่นแทนเกมก่อนหน้านี้ที่เจอยะโฮเนี่ยเดี๋ยวไล่เรียง line up ให้นะครับเขาใช้ใครบ้างนิวเอเทลิตครับอันนี้ยังไงก็ยืนหนึ่งเคอร์ติสกูดดูเกลโกเมียงซอกอันเนี้ยยังไงก็ต่างชาติล้วนอยู่แล้วนะครับในแนวรับขณะที่ตรงกลางครับมีพัฒนามาซ้ายขวาเนี่ยสตอยโควิดผมว่าน่าจะเป็นแซนดี้วอลได้ลงสนามแน่ๆนะครับเพราะเกมที่แล้วมีการเปลี่ยนตัวโกรันคาวซิสปีเตอร์ซูดแล้วเดี๋ยวก็จะต้องมีโรเบิร์ตซูดนะนะฮะคือโรเบิร์ตซูดยังไงก็ต้องลงเหลือสองโควต้าก็คือบิโซลี่หนึ่งนะครับอีกคนนึงเนี่ยถ้าหากว่าจะใช้เนี่ยก็ต้องมาเลือกว่าจะเติมกลางหรือว่าเติมหน้าหรืออย่างไรเพราะว่าก่อนหน้านี้เป็นสุพนัทเหมือนตาไงนะครับคือถ้าต้องการสายความเร็วทางด้านซ้ายหรือตัวที่มาทดแทนสุพนัทเหมือนตาก็อาจจะเป็นสุภชัยใจเด็ดแต่ถ้าเป็นนักเตะต่างชาติอีกมันก็คงจะหนีไม่พ้นทางด้านของไฟซามูริชแหละนะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าบุรีรัมย์จะมาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่างชาติทั้งทีมหรือว่าจะยังพอมีโควต้าให้กับนักเตะจากไทยบ้างนะครับซึ่งพอมาดูผลงานล่าสุด ห้า เกมเนี่ยทาง เอ เอฟ ซี Champions League ลงไว้นะครับ ห้า เกมหลังสุดเกาหลีใต้ชนะแค่หนึ่งบุรีรัมย์ชนะสี่นะครับเกาหลีใต้เสมอสองบุรีรัมย์เสมอหนึ่งแล้วก็เกาหลีใต้แพ้ถึงสองเราไม่แพ้เลยนะครับเขายิงได้แปดเรายิงสิบสองเขาเสียเจ็ดเราเสียห้าทุกสถิติสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ดดูดีกว่าทางด้าน เอฟ ซี โซทั้งหมดทั้งมวลนั่นเองนะครับในขณะเดียวกันนะครับทาง เอ เอฟ ซี เนี่ยก็ตีข่าวพรีวิวคู่นี้นะครับในการเจอกันที่บ้านของเกาหลีใต้เนี่ย เอฟ ซี โซเจอบุรีรัมย์เนี่ยนะครับเขาก็บอกว่าเกมนี้น่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเป็นทีมท็อปทั้งคู่มาเจอกันนะครับและที่สำคัญเนี่ย ทางด้านของ เอฟ ซี โซเสมอกับมาชิดะในรายการนี้มา หนึ่งหนึ่ง แต่ทางด้านของบุรีรัมย์ก็เอาชนะยะโฮดารุนตัสซิมมา สองหนึ่ง เช่นเดียวกันนะครับซึ่งต้องบอกเลยการเอาชนะยะโฮหลังจากที่ถูกนำไปก่อนและกลับมาชนะได้เนี่ยเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมแล้วยะโฮก็ไม่แพ้ทีมจากเกาหลีใต้นะครับต้องบอกเลยว่าอ้าวทาง เอ เอฟ ซี ก็เลยพูดว่าทางบุรีรัมย์ชนะยะโฮได้มันก็เป็นไปได้เหมือนกันที่บุรีรัมย์จะเอาชนะทีมจากเกาหลีใต้ได้ก็คือเตือนนั่นแหละแต่ถึงอย่างไรก็แล้วแต่สถิติไม่ค่อยจะสู้ดีนักนะครับทีมจากเกาหลีใต้ทีมนี้เนี่ยสามารถที่จะเก็บผลการแข่งขันได้ดีหรือว่าเพียงพอ ต่อการเอาตัวรอดในการเจอกับบุรีรัมย์ใน สี่ ครั้งหลังสุดเนี่ยนะครับก็คือเรียกได้ว่าไม่แพ้ล่ะครับต่อบุรีรัมย์นะไม่ว่าจะเป็นเกมเหย้าเกมเยือนและยังเคยยิงไปถึงหกลูกอีกต่างหากคือมันก็ไม่ง่ายที่บุรีรัมย์จะชนะแล้วเกมก่อนหน้านี้เกาหลีเนี่ยนะครับเจอทีมจากเจลีกโดนกระหน่ำไป สิบหก ครั้งในการยิงแต่ว่าเอาตัวรอดมาได้เนี่ยครับ AFC เขาก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันก็สามารถที่จะเก็บชัยชนะในบ้านได้ไม่ยากเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นเกมนี้เป็นอะไรที่น่าติดตามแต่ว่าบุรีรัมย์เนี่ยไม่ปล่อยให้แต้มหลุดมือแน่ๆอย่างน้อยน่าที่จะมีหนึ่งแต้มในการเจอกับเกาหลีใต้นะครับอ่ะอันนี้ก็คือสิ่งที่ AFC ได้โพสต์เอาไว้นะครับแล้วก็มีพรีวิวเล็กๆน้อยๆทุกท่านคิดเห็นอย่างไรก็สามารถคอมเมนต์เกี่ยวกับเกมเกมนี้ได้นะครับแต่อัปเดตกันนิดนึงครับล่าสุดสุพนัทเหมือนตาเนี่ยน่าที่จะส่งผลต่อทั้งสโมสรและทีมชาติไทยนะเพราะว่าจะไม่สามารถลงสนามให้กับบุรีรัมย์แล้วก็ในช่วงฟีฟ่าเดย์ได้อย่างแท้จริงน่าจะหายไปประมาณเดือนนึงอะนะครับสุพนัทเหมือนตานะครับพักอย่างน้อยหนึ่งเดือนกว่าจะ Recovery กว่าจะมาฟื้นฟูสภาพร่างกายกว่าจะมีแมตช์ฟิตผมว่าก็เดือนกว่าเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นแล้วการเจอกับไต้หวันทั้งสองนัดจบข่าวนะครับแล้วก็ต้องพักอีกประมาณสักสี่เกมเป็นอะไรที่เซ็งสุดๆไปเลยนะครับแล้วก็อีกคนนึงนะครับอันนี้น่าจะทราบกันแล้วแต่ก็ย้ำให้ว่านักเตะอย่างเบนจามินเจมส์เดวิสเนี่ยไม่ได้เจ็บอย่างที่หลายท่านกังวลนะครับตัวรุกวัยยี่สิบสี่ปีก็โดนเสียบหนักกระดูกเอ็นอะไรต่างๆเนี่ยไม่มีอะไรเจ็บยาวหรือว่าจะต้องพักรักษาตัวนานนะครับน่าจะ สองถึงสาม วันน่าจะโอเคแล้วนะครับคือเข้าไปตรวจอย่างละเอียดแล้วไม่ได้มีอาการบาดเจ็บรุนแรงเพราะฉะนั้นอาจจะเป็นแค่ฟกช้ำดำเขียวหรือว่ากล้ามเนื้ออักเสบนิดหน่อยในการโดนถีบโดนยันไปนะครับแต่น่าที่จะพร้อมในการเล่นให้กับทีมชาติไทยอย่างแน่นอนนะครับอันนี้ก็อัปเดตเพิ่มเติมนะส่วนอิชิอิจะเรียกหรือไม่เรียกวันที่หนึ่งบ่ายสองโมงเป็นต้นไปติดตามดูครับว่ายี่สิบสามตัวนี้ชี้ชะตาอิชิอินะครับสุดท้ายแล้วนี่เลยครับสองนัดนี้ถ้าพลาดสักแต้มหนึ่งนี่บอกได้เลยครับว่าขี้ขึ้นหัวนะครับก็เป็นอะไรที่อยู่ยากเหมือนกันเพราะว่าทีมชาติไทยก็สุ่มเสี่ยงต่อการตกรอบนะครับอ่ะไปต่อยังไม่หมดครับวันนี้ข่าวเยอะครับทีมชาติไทย U ยี่สิบสาม ครับในการจับสลาก AFC นะครับเอเชียนคัพเดี๋ยวจะจับกันแล้ววันที่สองตุลาคมนี้นะครับต้องบอกเลยครับว่าอันนี้น่าสนใจสุดๆแล้วครับเพราะว่าเราจะอยู่กับใครอยู่กับใครแล้วเจอกับใครเนี่ยสำคัญมากนะต่อการเข้ารอบเพราะว่ารอบสุดท้ายแข่งที่ซาอุไงนะครับ เจ็ดถึงยี่สิบห้า มกราคมนะครับโดยมีสิบหกชาติผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายนะครับโดยการแบ่งโถเนี่ยคำนวณจากผลงานสามครั้งที่ผ่านมาคือปี สองพันยี่สิบสี่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสอง ห้าสิบ และปี สองพันยี่สิบ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทำให้จัดแบ่งโถได้ดังนี้นะครับอ่ะโถหนึ่งเนี่ยมีซาอุนะครับเจ้าภาพอุซเบย์ญี่ปุ่นอิรักเลือกใครครับ เพราะเราอยู่โถสามนะ คือมันต้องมีสักทีมหนึ่งนะครับ ก็อย่างที่บอกว่าถ้าเจอในโถหนึ่งเนี่ยนะครับ อย่าเจอเจ้าภาพ อุซเบย์ไม่ไหว ญี่ปุ่นไม่ไหว <laughs> นะครับ ใครก็ได้ แต่อะถ้าดูดีสุดอาจจะอิรักหรือเปล่านะครับ อิรักหรือเปล่านะครับ โถสองครับ เกาหลีใต้ เวียดนาม ออสเตรเลีย กาตาร์ ขอให้ได้อยู่กับเวียดนามก็ยิ้มแล้วนะครับ ส่วนโถสามเนี่ยมีไทยนะครับ มีจอร์แดน ยู เอ อี แล้วก็อิหร่าน ซึ่งไทย เวียดนาม แล้วก็อิรักก็น่าสนใจนะ เออ แต่ว่าบอกได้เลยว่าเหนื่อยฮะทุกทีมโถหนึ่ง แล้วก็โถสุดท้ายครับ จีน ซีเรีย คีร์กิสถานนะครับ แล้วก็ทางด้านของเลบานอน โถสี่ก็เหนื่อย เจอใครก็เหนื่อยหมดนะครับ ก็เดี๋ยวรอดูรอลุ้นกันแล้วกันว่าสรุปแล้วหนทางเส้นทางของ ยู ยี่สิบสาม จะเป็นอย่างไรในชิงแชมป์เอเชียปีหน้านั่นเองครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ
ใครอยากได้ทาวน์โฮม สาม ชั้นดูทางนี้เลยนะครับ พื้นที่จุใจทำเลทองติดเรียบทางด่วนนะครับ ใกล้ห้างสรรพสินค้าแฟชั่นไอแลนด์คริสตัลพาร์คและที่สำคัญเซ็นทรัลอีสต์วิลล์ไปแป๊บเดียวถึงครับ และต้องบอกเลยนะครับว่าตกแต่งพร้อมอยู่นะครับ สามารถถือกระเป๋าใบเดียวเข้าอยู่ได้เลย และที่สำคัญโซลาร์เซลล์ติดมาให้เรียบร้อยแล้วประหยัดค่าไฟของคุณไปถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ในทุกเดือน โดยไม่ต้องติดเองแบบนี้ อย่ารอช้ารีบซื้อกันได้เลยครับ